สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ เราไม่ได้มาเจอกันนานสำหรับวันนี้ ผมแอดมะม่วงวันนี้จะมาแนะนำโน้ตบุ๊ก gaming ราคา สองหมื่น ถึง สามหมื่น จะแบ่งเป็น สอง step แล้วก็แล้วกันก็จะเป็นราคา สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ตัว สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น เริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับ step แรกที่จะแนะนำก็จะเป็นตัวราคา สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ก่อนละกันเนาะ อันนี้จะอิงจากเว็บไซต์ที่มีของขายจริงแล้วก็เชื่อถือได้แล้วกัน ตัว สามหมื่น เราเทียบไปแล้ว ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่มันกรองได้เลย เปิดมาก็จะเจอสองราคา สองหมื่นสี่พัน แล้วกันเนาะ ในเรทราคา สองหมื่นสี่พัน จะแนะนำเป็นตัว ซื้อสองตัวเหรอ loq ถ้าดูจากสเปค loq แทบจะตัดไปได้เลย เพราะ loq จะได้เป็นตัว Gen สิบสอง ตรงนี้ ส่วนตัว Acer สองตัวนี้จะได้เป็น amd อันนี้จุดศูนย์แนะนำเป็นตัวนี้มากกว่า เพราะว่าตัวนี้มันจะได้เป็น Gen สิบสาม Gen ไม่ถือว่าเก่ามาก จะได้แรมเป็น สิบหกกิกด้วย น่าจะอัพได้สิบ สามสิบสองนะ แล้วก็การ์ดจอจะได้เป็น สามศูนย์ห้าศูนย์ อันนี้ถือว่าเป็นเบสมาตรฐานราคาประมาณ สองหมื่น ได้เป็น Type C Thunderbolt สี่ ด้วย แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดสอง มี DisplayPort มี ดี ซี In อันนี้ค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวมาเทียบตัวนี้แล้วกัน จอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า อันนี้จะได้จอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เหมือนกัน แต่การ์ดจอ สามศูนย์ห้าศูนย์ เหมือนกันก็จริง แต่ Ryzen จะได้เป็นซีรีส์ หกพัน มันค่อนข้างจะเก่าไปประมาณ สองสาม ปี ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ จะแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่า ถ้าในราคาเรทเท่ากัน loq ตัดได้เลย เพราะว่ามันเป็น Gen สิบสอง ถ้ามันมาเทียบ มันมาเทียบกับ Gen สิบสาม ตรงนี้มันก็อาจจะไล่เลี่ยกันเนาะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น Gen สิบสาม ตัวต่ำก็จริง แต่ว่ามันจะก็ได้เป็น Gen สิบสาม ไง แล้วก็การ์ดจอ การ์ดจอเท่ากัน แรม ดี ดี อาร์ ห้า เหมือนกัน น่าจะอัพได้เหมือนกัน แล้วก็จอตัวนี้จะได้เป็น ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อันนี้จะได้เป็น ไอ พี เอส หนึ่งร้อยหกสิบห้า อันนี้จะค่อนข้างได้เปรียบ เอส อาร์ จี บี ร้อย อันนี้ เอส อาร์ จี บี ร้อย ส่วนอันนี้ไม่ได้ ถ้าอันเนี้ยถ้าถ่ายทำกราฟิกอะ แนะนำตัวนี้ก็ได้ แต่จริงๆ เอส อาร์ จี บี ร้อย คนทั่วไปถ้าเล่นเกมอะเขาจะไม่ได้ค่อยได้ใช้กันไง ก็จะใช้เป็นจอแยกที่ เอส อาร์ จี บี ย้อยไปเลย นี่แล้วก็ราคา สองหมื่นสามพัน ตัวนี้ได้ ตัวนี้ตัดไป ตัวนี้ได้ drop กว่า Acer โอ้ มีไอ ถามว่าทำไมตัวนี้ถึง drop กว่า Acer หนึ่งเลยคือเป็น ดี ดี อาร์ สี่ ดี ดี อาร์ สี่ จอ ร้อยสี่สิบสี่ สามศูนย์ห้าศูนย์ เท่ากัน ซี พี ยู เท่ากัน แต่แรมก็ไม่สามารถเปลี่ยนจาก ดี ดี อาร์ สี่ เป็น ดี ดี อาร์ ห้า ได้ ดี ดี อาร์ ห้า จะแรงกว่า ดี ดี อาร์ สี่ ประมาณเกือบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันนี้ได้ ซี พี ยู แต่ว่าแรม ดี ดี อาร์ สี่ จอ ร้อยสี่สิบสี่ การ์ดจอ สองศูนย์ห้าศูนย์ อันนี้ตัดไปเลย ตัด นี้ก็อ๋อ นี้ก็ตัดเป็น สิบสอง เอาจริงๆนะ ตอนนี้ไม่มี asus เข้าชิงเลย ถ้าแนะนำถ้าเป็นไปได้จะมีตัวนี้ สเปคตามนี้ ได้เป็น ไอ ห้า Gen สิบสาม สี่ศูนย์สองศูนย์ เอช Base Clock อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ก็ TOPS ที่ สี่จุดหก รองลงมาที่พอจะใช้ได้ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ ราคาก็จะต่างกันนิดนึง จะเป็น หนึ่งสองสี่ห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ อันนี้ ซี พี ยู จะ drop ลงมาหน่อย แต่จะได้ในส่วนของจอที่เป็น เอส อาร์ จี บี ร้อย แล้วก็ อะไร น่าจะได้จออย่างเดียว จอที่เป็น เอส อาร์ จี บี ร้อย Clock Base ก็ต่างกันเห็นไหม ตึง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  น้ำหนัก ไม่ต้องพูดถึงก็ได้นะ gaming ไม่ค่อยสนใจเรื่องน้ำหนัก อันนี้ที่พูดถึงจะไม่ได้เกี่ยวกับประกันหลังบ้านนะ ถ้าประกันหลังบ้านก็พอๆกันสองแบรนด์นี้ โอเค ในเรทราคาประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน แทบจะไม่ค่อยมีอะไรเลย อย่างทับอันนี้มันก็จะได้เป็นซีรีส์ เฮ้ย อันนี้ก็ดีนะ เจ็ดพัน แต่การ์ดจอได้เป็น สองศูนย์ห้าศูนย์ สองศูนย์ห้าศูนย์ ถือว่าแย่ไหม มันก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเรามี สามศูนย์ห้าศูนย์ ที่ดีกว่าไง เราก็แนะนำเป็น สามศูนย์ห้าศูนย์ ที่ดีกว่าสิ ในเมื่อราคามันต่างกันประมาณ พันสองพัน เอง ต่อไปเป็นเรทราคา สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น จะมีแนะนำอยู่ สาม รุ่นเลยนะครับ รุ่นแรกจะเป็น hp Victus ตัวนี้ สิบห้า นิ้ว ราคา สองเก้าเก้าเก้าศูนย์ แตะสามหมื่นพอดี เริ่มเอ่อแล้ว จะมี สาม ตัวนี้เป็น hp Victus แล้วก็ตัว Acer Nitro ก็ตัว เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้ ติน เป็นหน้าตาอย่างนี้เลย ลองไล่จากข้างล่างขึ้นมาเลยดีกว่า อย่างที่บอกไปเนาะ ตัวนี้มันในเรท สองหมื่นห้าพัน ตัด สองหมื่นสี่พัน ไปได้เลยเนาะ แล้วก็จะตัดอันนี้ Gen สิบสอง Gen สิบสอง สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นี้พอใช้ได้ อ่า ถ้าสองตัวนี้เทียบกันเลือก สี่ศูนย์ห้าศูนย์ น่าจะโอเคกว่า สี่ศูนย์ห้าศูนย์ loq อันนี้ตัดได้เลย ตัดทั้ง Gen สิบสอง แล้วก็ตัดตัว สามศูนย์ห้าศูนย์ ไป ตัวนี้เป็น เจ็ดพัน ซีรีส์ อ่า Ryzen ห้า ตัว เจ็ดพัน ตัวโลด้วย สองสาม เอช เอส การ์ดจอ สามศูนย์ห้าศูนย์ ตัวนี้พอใช้ได้เป็น แปดพันหกห้า แปดพันหกสี่ห้า เอช เอส แรม ดี ดี อาร์ ห้า การ์ดจอ สามศูนย์ห้าศูนย์ แต่ถ้าเทียบกันตัวนี้มันก็สูงกว่าอยู่ดีเนาะ เป็น สี่ศูนย์ห้าศูนย์ มี ไอ เจ็ด ไอ เจ็ด Gen สิบสอง ค่อนข้างเก่าประมาณ สอง ปี สามศูนย์ห้าศูนย์ แต่ถ้าเทียบกันสองตัวนี้ ไอ เจ็ด ดีกว่า ครับครับ ส่วนเรทตัวนี้ นี่จะมีตัวนี้ที่แนะนำเนี่ยต่างกันพันหนึ่งได้เป็นตัว ซี พี ยู ใหม่กว่า ได้เป็นตัว สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ต่างกันพันหนึ่งนะ สู้กับถ้าเราซื้อตัวนี้ใช่ไหม ซี พี ยู เราบัตรจีเองไม่ได้อยู่แล้ว การ์ดจอบัตรจีเองไม่ได้อยู่แล้ว แรมเป็น ดี ดี อาร์ สี่ ส่วนอันนี้เป็น ดี ดี อาร์ ห้า ถ้าเราจะซื้อไปเราอัพได้สูงสุดแบบไม่ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องนี้เลยมั้ง เอส อาร์ จี บี ก็ หกจุดหกสิบสองจุดห้า ก็จะเป็นประมาณนี้ มาดูตัวนี่ดีกว่า สามตัวนี้ สามตัวนี้เริ่มจากอันดับสาม เราจะบอกทำไมตัวนี้เป็นอันดับสามเนาะ อย่างแรกอันนี้เป็น ไอ ห้า Gen สิบสาม ตัว สี่สองศูนย์ เอช มันไม่ใช่ตัว ห้าศูนย์ศูนย์ เอช ถ้า ห้าศูนย์ศูนย์ เอช ก็ถือเป็นตัว performance ของตัว ไอ ห้า Gen นี้ มันยังถือเป็นตัวตัวกลางอะ ครับ ลงท้ายด้วย หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ เอช อะ มันจะคนละกรณีกันเลย โอเค เบส อย่างที่แจ้งไป สมมติจะเทียบกับตัวนี้เนาะ เบส ซี พี ยู ตัวนี้จะได้ที่ สามจุดสาม ตัวนี้จะได้ที่ สองจุดหนึ่ง ไอ ห้า กับ Ryzen ห้า Ryzen ห้า เหมือนจะได้เป็น core เป็น หก core สิบสอง thread สามจุดสาม แล้วก็ สี่จุดห้า อันนี้ top อ่า Max Turbo มันจะขึ้นมาประมาณนี้ ใกล้กัน แต่ base มันจะได้สูงกว่า มันค่อนข้างได้เปรียบ การ์ดจอได้การ์ดจอเท่ากันเป็น สี่ศูนย์ห้าศูนย์ หน้าจอ สิบหก นิ้วเท่ากัน แรม แรมตรงนี้แหละที่จะเป็นตัวฉีก เอ็ม เอส ไอ จะอัพแรมได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ ดูจาก spec sheet เลยนะ spec sheet ของ เอ็ม เอส ไอ เอง เอ็ม เอส ไอ เขาจะแจ้งว่าอัพแรมได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ เมื่อกี้ไหนวะ นี่ หกสิบสี่ ส่วนเมื่อกี้ลองไปหาหาดูของ Acer แล้ว Acer ไม่มีแจ้ง แต่น่าจะได้สูงสุดประมาณ สามสิบสอง รวมถึง Victus Victus ก็ลองไปหามาดูแล้ว spec sheet ไม่มี ถ้าอันนี้ยังถือเป็น spec sheet นะมันก็ก้ำกึ่งเนาะ ถ้า spec sheet จริงๆจะถึงจะลงละเอียดกว่านี้ ส่วนใหญ่จะเช็คที่ผมจะเช็คจะเป็นเช็คจาก spec sheet มันจะเป็นอย่างกรณีตอนอยู่ Dell เนาะ มันจะได้เป็น Dell ยี่สิบห้า spec spec sheet ก็ได้ มันจะเป็นสเปคแบบละเอียดเลยจากทาง Dell อย่างนี้ มันจะบอกหมดเลยปุ๊บ นี้ทำอะไรได้บ้าง processor processor มีเท่าไหร่บ้าง อะไรบ้าง กินไฟเท่าไหร่บอกด้วยนะ อันนี้ยังถือว่าเป็น อันนี้ยังไม่ใช่เป็น spec sheet นะ ถ้า spec sheet มันจะเป็นตัวนี้ มันจะเป็น อันนี้ก็อันนี้แหละ แต่ว่ามันจะเป็นแบบ พี ดี เอฟ ให้เลย อย่างอันนี้มันจะบอกหมดเลยเนี่ย ซี พี ยู on board เป็นอะไร ซี พี ยู ที่ใส่แยกมีอะไรบ้าง กี่กิก อะไรอย่างนี้ Memory มันจะบอกหมดเลยปุ๊บ Full DIMM Slot จี อาร์ เท่าไหร่ พอร์ตเท่าไหร่ สูงสุดเท่าไหร่ ต่ำสุดเท่าไหร่ ใส่ตัวไหนได้บ้าง รับ bus ไหนบ้าง อันนี้จะเรียกเป็น spec sheet ต่อมา อันนี้ก็เลยจะโดน drop ไปเพราะว่าแรมน่าจะได้ สามสิบสอง ส่วน ซี พี ยู จะได้ต่ำกว่าชาวบ้านเขาเลย ส่วนการ์ดจอจะเป็นตัว base เดียวกันหมด จะเป็น สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เอส เอส ดี ถ้าอัพสูงสุดน่าจะได้ สอง เท พอร์ตจะได้เป็นพอร์ต Thunderbolt อันนี้น่าจะพื้นฐาน แล้วก็จริงๆมันมี อาร์ เจ สี่สิบห้า ด้วย อาร์ เจ สี่สิบห้า ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ถึงได้เป็นอันดับสาม ต่อไปอันดับที่สอง นี่ จะเริ่มมาที่ ซี พี ยู เป็น Ryzen ห้า เจ็ดพัน Series เบสที่ สามจุดสาม ตามที่แจ้งไป แล้วก็ท็อปอยู่ที่ สี่จุดห้า สี่จุดห้าห้า การ์ดจอไม่ต้องพูดถึงมันได้เท่ากันอยู่แล้ว เออ แล้วก็อันนี้เหมือนจะได้เป็น เอส อาร์ จี บี ร้อย ด้วยนะ สำหรับสายกราฟิกก็แนะนำตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าตัวนี้จะไม่ได้ เอส อาร์ จี บี ร้อย แต่ถ้าเล่นเกม เอามาเล่นเกมก็ไม่ซีเรียสก็ตัวนี้ก็ได้ สเปคจะได้สูงกว่า แรม สิบหก อัพได้สูงสุด หกสิบสี่ เนาะ เอส เอส ดี ได้น่าจะ สอง เท ตั้งเบส สอง เท ไปเลย มันไม่มีอัพ น่าจะไม่มีอัพสูงกว่านี้แล้วแหละ สล็อตหนึ่งมันจะอัพได้ประมาณ สอง เท ปึ๊บ ส่วนสเปคพื้นฐานวัสดุอะไรก็จะเป็นคล้ายๆกัน เนื่องจากเราไม่ได้อยู่กับตัวจริงเนาะ แล้วก็น้ำหนักตัวนี้จะน้ำหนักเบากว่าด้วย อันนี้จะอยู่ที่ สองโลหนึ่ง อันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด น้ำหนักจะเบากว่า เพราะว่าวัสดุจะเขาจะเป็นเหมือนอลูมิเนียม อลูมิเนียมนั่นแหละ มันจะแข็งแรงแล้วก็เบากว่า ต่อไปจะเป็นตัวที่แนะนำเลยในราคาเรท สามหมื่น เพราะว่านี่จะเทียบให้ดู ตัวนี้จะได้เป็น Ryzen ห้า เจ็ดพัน ซีรีส์ เจ็ดพัน ซีรีส์ ส่วนตัวนี้จะได้เป็น แปดพัน ซีรีส์ แล้วก็รหัสจะสูงกว่าด้วยจะเป็น อันนี้จะเป็น เจ็ดห้าสามห้า เอช เอส เนาะ อันนี้จะได้เป็น เจ็ดหกสี่ห้า เอช เอส เป็น แปดพัน จะใหม่กว่าประมาณปีถึงสองปี แล้วก็ตัวรหัส หกร้อย จะเป็นรหัสที่สูงกว่าอยู่แล้ว ไม่ต้องซีเรียส แรมจะได้เป็น สิบหก สูงสุด สามสิบสอง อันนี้แรม แรมไม่มีใครอัพได้สูงเกิน สูงเท่ากับ เอ็ม เอส ไอ ติน เอ็ม เอส ไอ ตินเลยนะ แล้วก็การ์ดจอจะได้เท่ากัน แล้วก็จอ จอจะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เหมือนกัน จะมีแค่อันนี้ได้เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า เนาะ อันนี้จะได้เปรียบเรื่องจออย่างเดียว ตัว Acer จะได้เปรียบเรื่องจออย่างเดียว ส่วนสเปคก็จะต่ำสุด ก็แรมอย่างที่แจ้งไปได้สูงสุด สามสิบสอง เอส เอส ดี ตีสูงสุดไป สอง เทไปเลย Wi-Fi card blah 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 โอ เอส โอ เอส จะได้เป็น สิบเอ็ด Home Webcam แล้วก็ตัวแบตจะได้ สาม เซลล์ แบต สาม เซลล์เท่ากันหมดยกเว้น Acer Acer จะได้ สี่ เซลล์ แต่ไม่บอกว่าได้กี่วัตต์ ก็ไม่ต้องไปสนใจหรอก เพราะว่าจริงๆแล้วพวก gaming จะแนะนำให้เสียบแบตเตอรี่แล้วก็ใช้ไปเลยเนาะ มันจะได้ไม่ drop performance ลง ถ้าตามสเปคนะ ตัว Victus จะได้เป็นที่หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม เอส ไอ Thin จะได้เป็นที่สอง ก็ Acer จะเป็นตัวที่สาม จะไม่มีในส่วนของ asus Gaming เหล่านี้จะไม่มี Microsoft Office นะ จะมีแค่ Dell ที่มี Microsoft Office อันนี้ตัดปัญหาเรื่องไอ้นี่ไปได้เลย ถามว่า gaming ตัวไหนมี Microsoft Office ก็บอกแค่แค่ว่ามีแค่ Dell แต่ว่า Dell มันจะมีอยู่ร้านเดียวมั้ง กลุ่มกลิ่ม ก็จะมีโอ้ตัวนี้ มันไม่มีที่เอฟอื่นนะดิ อืมอืม จะได้เป็นตัวนี้ จริงๆสเปคก็ถือว่าดีพอสมควรนะ จะอยู่ได้ประมาณตัวนี้ อยู่ประมาณที่สี่ ที่สี่ ที่สาม ที่สี่ เพราะว่าได้ Ryzen ห้า Gen เจ็ด base clock มันจะอยู่ประมาณ อืม ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ มันจะอยู่ มันจะได้อยู่ที่สาม แรมจะอัพได้สูงสุด สามสิบสอง กิก เป็น ดี ดี อาร์ ห้า การ์ดจอจะได้เป็น สามศูนย์ห้าศูนย์ เออว่ะ มัน drop ที่การ์ดจอ มันการ์ดจอมันสู้ไม่ได้จริงๆ การ์ดจอสู้ไม่ได้ จอสู้ไม่ได้ แล้วก็พวกนี้ก็เบสพื้นฐาน จะได้แค่ Microsoft Office จะได้อยู่ประมาณที่สี่ ที่สี่เพราะการ์ดจอเลย ถ้าจะนับนะ จะได้อยู่ประมาณนี้ ที่สี่จะเป็น จี สิบห้า ที่สามจะเป็น Acer Nitro เนาะตัวนี้ แล้วก็ที่สองจะเป็นในส่วนของ เอ็ม เอส ไอ Thin ราคา สองพันเจ็ดร้อย ด้วย ถูกกว่าชาวบ้านเขาอีก เออเนี่ย แล้ว asus เห็นไหมทำไมเคยบอกทำไมไม่ไม่แนะนำ asus เลย เพราะว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหม สองหมื่นเจ็ดพัน asus กับ Thin ก็ดูราคากัน แล้วก็ที่หนึ่งจะได้เป็น hp เนาะ hp ตอนนี้เขากำลังทำสเปคมาดีมากเลย ส่วนราคา สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ก็จะแนะนำเป็นตัว สองตัวนี้เลย ราคาเท่ากัน อยู่ที่ชอบเลย เป็น loq ตัวนี้จะได้ในส่วนของจอ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อย การ์ดจอ สามศูนย์ห้าศูนย์ แรม ดี ดี อาร์ ห้า เอส เอส ดี ประมาณ กับตัวนี้ Acer Acer จะได้เป็นท็อปกว่า เพราะว่ามันจะได้เป็น Gen สิบสาม แรม ดี ดี อาร์ ห้า เอส เอส ดี จอ สิบห้า นิ้ว ใช้ หกสิบห้า เฮิร์ตซ์ด้วย น่าจะ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อย เหมือนกัน จะแนะนำเป็น Acer มากกว่าเนาะ ถ้าในราคา สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน Acer แล้วรองลงมาด้วย loq ส่วนราคา สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น จะแนะนำเป็น hp hp หรือว่าถ้างบไม่ถึงแนะนำเป็น เอ็ม เอส ไอ Thin อันนี้ต่างกัน สองพัน ก็ยังพอเข้าใจได้ แต่อันเนี้ยถ้าไม่ได้ใช้ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อย จริงๆก็ตัดออกไปเลยก็ได้ เพราะว่าตามสเปคแล้วอ่ะมันจะอยู่ประมาณตินเนี่ยแหละ แต่ว่ามันจะราคาบวกขึ้นเพราะว่าจอ ส่วน จี สิบห้า ก็เอาไว้หลังสุดเลย ตอนนี้สเปคเขาค่อนข้างที่จะย่ำแย่ ถ้าเกิดว่าไม่คิดว่าเล่นเกมไปด้วยทำงานไปด้วยก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ แต่ถ้าคิดว่าซื้อมาทำงานด้วยเล่นเกมด้วยนะ เรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ย ต้องใช้ Microsoft Office ก็แนะนำเลย เพราะว่าตัวนี้มันจะได้ Microsoft Office ด้วย แต่ถ้าซื้อไปพวกตัว Acer เอ็ม เอส ไอ Thin อะไรพวกนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งาน Office หรือว่าไม่ได้เอาไปทำงานด้วยอย่างเงี้ย ก็ถือว่าคุ้มค่า แต่ถ้าสมมติจะซื้อ Microsoft Office แท้ด้วยมันราคาจะบวกไปอีก สามพัน มันก็จะหลุดเรท ราคานี้มันจะอยู่ประมาณ สองหมื่น ว่าอันนี้มันจะได้เป็น Microsoft Office ด้วย ก็ตีไป สามพัน ประมาณนี้ หากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ แล้วก็ถ้าต้องการคลิปแนะนำอะไรอีกอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรือว่าสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย